สวัสดีครับนี่ครับป้าครับอ่าไม่ใช่ช่องปากิ๋นปาแอ่วครับ วันนี้กลับมาถึงร้านเฮือนม่วนใจครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ ว่าร้านมีอย่างทองนะครับ ตามมาเลยครับ ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ร้านเฮียนม่วนใจเนาะร้านดังในเชียงใหม่ แถวแถวอย่างนี้กาดสวนแก้วเนี่ยครับใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ เปิดว่าเปิดกำลังมาเปิดกำลังเปิดเหมือนกันนะครับเป็นช่วงโควิดมันก็เงียบไปเหมือนกัน บรรยากาศร้านหนาขนาดเลย นะฮะ บรรยากาศรอบๆก็โอเคนะครับ สุดยอดแต่ น้องนิชาเจ้า
เจ้า
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเจ้า
มาอยู่ที่ร้านอาหารเหนือเจ้า
ชื่อร้านอย่างเจ้า
ชื่อร้าน
เฮือนม่วนอย่างก็ เฮือนม่วนใจ
อะไรก็ไม่รู้
เฮือนม่วนใจไปน้ำน้ำเปล่าไว้หน้าเพิ่นจะพอแล้ว น้ำไม่พอเป็นชุดเป็นชุดไม่อย่างพอ นี่นะครับเดี๋ยวลูกสาวนำไปครับ น้องเลี้ยวซ้ายกันเนี่ย น้องเห็นน้ำบวยเห็นก็ นี่น้ำบวยนี่นี่นี่ นะครับน้ำบวยเพ่ไม่ใช่
น้ำบวย
นี่น้ำบวยครับน้ำบวยเก้าเก่า กับนี้ทีมงานของเปิ่น
น้ำบวย พ่อน้ำบวยคืออะไร
โต๊ะ น้ำบวยก็คือน้ำที่เอาตักตักน้ำนะเจ้าน้ำบวย เหมือนแก้วนะเจ้า นี่บรรยากาศเปิ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูโต๊ะเดี๋ยวไปดูโต๊ะเฮานะครับวันนี้
สวัสดีเจ้า
<laughs> สวัสดีเจ้าอ่ะไหนต่อ วันนี้เฮามาอยู่ร้านอย่างเจ้า
ร้านอาหารเหนือ
ชื่อว่าร้านอย่าง เฮือน
เหงียนเป่าม่วนใจ
ม่วน ใจ เออเฮือนม่วนใจครับวันนี้เฮือนม่วนใจครับครัวเปื่อนควรอ่าปากิ๋นปาแอ่ววันนี้มากินอาหารเหนือครับละ ที่ร้านก็มีขายกูย่างนะครับแต่วันนี้ก็ขายร้องผ่องว่าตั้งจังไม่เปิ่นเป็นจะได้เนาะ เดี๋ยวมาดูเมนูเมนูแรกเลยแล้วกันคืออย่างนี้
ไส้อั่ว
อ่ะไส้อั่วต้องจิ้มมาเราเป็นจะได้ไส้อั่ว จิ้มมาเรา สู้ร้านปอได้ก่อไส้อั่ว ตั้งมาเลยตั้งมาเลย เดี๋ยวต้องให้น้องชายจิ้มมากันเนาะ อ่ะนี่ไส้อั่วจิ้มพอหรอ
ข้าวนะคะ
กินข้าวเหนียวเลยครับเพื่อว่า
ใช่
ไม่ข้าวเหนียวเลยอ่ะจิ้มมากันจิ้มมากัน
ข้าวเหนียวมันก็เหนียวเหนียว
เหนียวขนาดนี้มันเข้าเกาเหมือนกันโอเคอ่ะจิ้มมาลองหน่อยลองก่อน แนบเลยแนบนักๆเลยน้องแนบเลยอ้วนไป เป็นไง
อร่อยค่ะ
ลำก็เกี้ยวเลยยังลำมาลำในเกี้ยวเลยยังขอจิ้มมาเนาะ
เผ็ดๆหน่อยนะคะ
อืมกินได้ก่อนพี่กินได้ก่อน ได้เนาะ อืม ไส้อั่วโอเคนะครับไส้อั่วอันนี้เอ๋แกงแกงฮังเลครับ แกงฮังเลนี่นี่ปอจิ้มดีกว่าต้องจิ้มก่อนจิ้มหน่อยบ่ จิ้มก่อน
ไม่จิ้มค่ะเพราะมันเผ็ด
มันเผ็ดเหรอ แกงฮังเลเจเผ็ดไหนลองเอาบ่ ไหนลองลองหน่อยลองหน่อยเจเผ็ดเจเผ็ด
ทุกอย่างอันนี้หนูกินไม่ได้เลยนะคะเพราะมันเผ็ดค่ะ
มันเผ็ดเหรอมันพอกินคนเดียวกับแดน
หนูกินได้แต่ไส้อั่ว
อืม แกงฮังเล ต้นตำรับแต่เนาะอันนี้ลาบปลาเพี้ยครับลาบปลาเพี้ย นี่นะลาบปลาเพี้ย ลาบปลาเพี้ยนี่มอสอะ อันนี้อย่างนี้ ที่ผมสั่งแกงไอ้เออฮอนึ่งไก่นะนี่ในแกงใบเพียกอ๋อฮอนึ่งไก่ฮอนึ่งไก่ มันเล่เนาะ อืมนี่หอมตองครับฮอนึ่งไก่นี่หอมตอง พระแอม ครับพี่ละอันนี้กะข้าวซอยเป็นหวานน้ำเงี้ยวครับนี่เป็นน้ำเงี้ยวเอ่อ ร้อยร้อยปีเนาะต้นตำรับไม่ไหนเดี๋ยวผมจิ้มมากัน น้ำเงี้ยวตีแรกเนี่ยไม่ขายหมดนะเนี่ยให้มากินพอมาได้ครับว่าตั้ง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 จากวัดตั้งตั้งที่ต้นตำรับตัวตั้งเชียงใหม่มันกินจะได้นะ มาลองพอ
ใครตักอันนี้มาให้หนูเนี่ย
ชิมดูชิมดู
ไม่เอาอ่ะ
แกงฮังเลลูก
ไม่เอาอ่ะ
จิ้มมาหน่อยเดียวกัน
ไม่เอาอะค่ะ หนูไม่เอานะ
โอเคนะครับน้ำเงี้ยวกับน้ำเข้มข้นดีเนาะ อ่ะมาอัน
พ่อหนูไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เจ้าเจ้า เดี๋ยวบอกจิ้มเองข้าวซอยเนาะจิ้มน้ำมันกันเนาะ อืมอันนี้กับสูตรเดียวความเป็นควันแต๊ะๆนี่นะ โอเคนะครับถือว่าอาหารนี่สุดยอดแต๊ะๆอาหารเหนือแต๊ะๆกินแล้วก็ง่อมหาบ้านเนาะ ผมกะขายอาหารเหนือนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ก็อยากกินอาหารเหนือเหมือนกัน ช่วงนี้ก็พากินไปแอลตลอดนะครับ จะลงโพสต์บ่อยๆหน่อยนะครับเนอะจะได้ก็ ฝากเปลี่ยนควันด้วยนะครับเดี๋ยววันพุธหรือว่าเดี๋ยวมีร้านไหนต่อไปผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับจะได้ก็ฝากเลยนะครับ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ